สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาแชร์ไอเดีย ค้างปลูกผักครับผมค้างปลูกผัก ฮะจากเศษท่อที่ เหลือๆครับผมนะฮะเศษท่อ PVC แบบไหนก็ได้ครับผม เก่าๆครับมาทำเป็นแบบโค้งครับทุกคน ทำปักลงไปทำเป็นโค้งอย่างนี้ฮะ แล้วก็นำเศษท่อ เนี่ยที่ มาฝางไว้อย่างนี้ครับทุกคน มาฝางไว้ เนี่ยมาฝาง ใส่ลวดก็ได้ครับใส่ลวดหรือใส่เชือกก็ได้ใส่ไปเพื่อว่าให้มัน ขนานกันไปครับมันได้เป็น แบบนี้เนี่ย ค้างปลูก พืชผักได้สารพัดอย่างจากท่อ PVC นะ ก็นำค้างทำโค้งแล้วก็ทำเศษท่อใส่เป็นระยะระยะเนี่ยฮะใส่เป็นระยะระยะ ใส่เป็นระยะ เพื่อให้ผักเราได้เลื้อยได้แล้วแต่นะครับจะ ปลูกอะไรก็ได้ครับค้างปลูก ผักนะครับแต่ผมนี่ปลูกเมลอนปลูกถั่วปลูกแตงโมปลูกฟักทองปลูกได้สารพัดอย่างเลยปลูกให้มัน ถ้าเล็กเราก็ปลูกได้น้อยถ้าใหญ่เราก็ปลูกได้เยอะ ผักเราก็จะปลูกให้มันห้อยไปนี้ครับทุกคน เนี่ยประมาณนี้ครับ เราก็มาแชร์ไอเดีย ค้างปลูกผัก ปลูก พืชตระกูลแตงตระกูลเถาตระกูลเถาครับผม นะเป็นตระกูลเถาแล้วกันนะ ให้มันเลื้อยครับ จากท่อ PVC นะฮะก็ประมาณนี้ทุกคนอันนี้ก็ปลูกเมลอนไว้ครับนี่ฮะเมลอนนี่ครับสวยงาม ปลูกใส่ภาชนะพันนี้ทุกคนแล้วให้เขาเลื้อยขึ้นมานะ นี่ฮะ สวย ปลูกแบบนี้ฮะ ถ้าเราจะทำให้มันดกก็เกิดแตงฟ้านี่คงจะดกสวยนะแต่เมลอนต้นหนึ่ง มันไว้ได้แค่ลูกเดียวกันทุกคน นะ ก็มาแชร์ไอเดียกันทุกคน ไอเดียทำค้างปลูกผักจากท่อ PVC เป็นรูปตัวโค้งใช้เศษท่อมาต่อวางเป็นขนาดขนาดแล้วก็ใช้เชือกมัดใช้ลวดมัดหรือเชือกมัดก็ได้ แล้วก็โค้งลงไปแล้วก็ปักหลักด้วยท่อ PVC ให้เป็นหลักไม่ให้กันล้มแค่นี้เราก็ได้ค้างปลูกผักจากของเหลือใช้ง่ายๆนิดเดียวครับผมไปแล้วครับทุกคน